พฤติกรรมสุขภาพอยากให้มีทุกคน ทุกคนบอกว่าไอ้พฤติกรรมสุขภาพอยากให้ให้เป็นได้ทุกคน อันนี้สไลด์นี้บอกไปแล้ว อ่าเดี๋ยวดูสไลด์ต่อไป ก่อนที่จะดูสไลด์ก็มาดูในเรื่องของ สุขภาพ สองแปด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สุขภาพ อ่าดูภาพนิดนึง ปึ๊บ อ่าได้เลยคำว่าสุขภาพ อยากเห็นรอยยิ้ม อันมีความสุข อ่าลองเลียนแบบยิ้มแบบนี้สิ ไม่ใช่ทำตาโตนะ ยิ้มก็เห็นแก้อายิ้มแล้วใช่ไหมอาอาทีเนี้ยเดี๋ยวถ้ากล้อง อ่า แพนหรือไปที่ใครเนี่ยคนนั้นไม่ยิ้มแสดงว่าสุขภาพไม่ดีแล้ว เดี๋ยวแล้วบอกให้กล้องลองลองดูเงยหน้าดิจะไปก้มปิดหน้าปิดปากปิดอะไรล่ะ เดี๋ยวดูถ้าใครสุขภาพไม่ดีดูหน้าหน้าจอนะ เนี่ย อ่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะเริ่มดีขึ้นแล้วอ่า ถ้าไม่ยิ้มแล้วสุขภาพไม่ดีอืม อ่ามีใครไม่ยิ้มนะ อ่ามาที่สไลด์เลยครับ อ่า อ่าแล้วนะ เมื่อกี้เห็นรอยยิ้ม มันส่งผลไหม ส่งผลนะ ถ้าใครทำหน้าบึ้งสุขภาพไม่ดีแล้วล่ะอ่าดูตรงนี้เลยพฤติกรรมหนึ่งจัดสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อต่อสุขภาพ เมื่อกี้เห็นรอยยิ้มแล้วนะ แต่ที่ให้ดูนี่สิ่งแวดล้อมไม่ดีนะ อ่าเนี่ย ที่ให้ดูนี่จากสิ่งแวดล้อมไม่ดีนะ อ่า มันไม่มันไม่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นเลยนะสิ่งแวดล้อมพวกนี้ อ่ะมาดูการจัดสิ่งแวดล้อมต่อสุขภาพการป้องกันโรค การดูแลตนเอง การรับประทานอาหารที่ถูกหลักส่งผลให้การดำรง สุขภาพที่ดี เมื่อกี้มีสามประการที่ครูให้ดูเป็น เป็นการบอกเพื่อเป็นแนวทางก็คือจุดประสงค์อันดับแรกก็คือส่งเสริม แล้วก็การป้องกันการบำรุง นะเพราะนั้น ไอ้ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เป็นการส่งเสริมนะการส่งเสริมด้วยก็จัดสิ่งแวดล้อมที่ดี ส่งเสริมการป้องกันโรค ส่งเสริมการดูแลตนเอง ส่งเสริมการรับประทานอาหารให้ถูกหลัก นะครับ อันนี้จะเป็นการส่งเสริมเป็นส่วนใหญ่ อ่าสมมติว่า นักเรียนจะเตือนตนเองว่าเราควรจะจัดสิ่งแวดล้อมอย่างไร นะ เออในชุมชนเนี่ย ที่บ้านเรามีเวทีออกกำลังกายไหม เออมีไหม มีอันนี้จัดสิ่งแวดล้อมเลย บางทีเราจัดไม่ได้ต้องเป็นผู้นำชุมชนจัดให้เรา สนามฟุตบอลมีเล่นไหม มีสนามตะกร้อสนามแบด อ่าอันนี้ส่งเสริมสุขภาพจัดสิ่งแวดล้อม อ่ะสรุปผลการดำรงสุขภาพอย่างมีความสุข อยากให้เรามีความสุขนะ ต้องทำยังไงบ้าง ดังผังนี้ เราจะต้องทำหนึ่งพฤติกรรมที่ดี เราบอกแล้วพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพ ต้องเป็นการหนึ่งส่งเสริม สองป้องกัน สามบำรุงรักษา หรือรักษาดูแล ให้มันดี นะครับ ส่งเสริมป้องกันบำรุงรักษาเพราะฉะนั้นพฤติกรรมสุขภาพนั้นจะต้องเกี่ยวข้องกับสามประการนี้ และการป้องกันโรค เวลาอวยพรให้นักเรียนนะ ผู้ใหญ่อวยพรให้บอกว่า ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บฮะ ไม่ป่วย อลองเคยเคยผู้ใหญ่เขาให้พรขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะ อ่า อย่าเจ็บอย่าป่วย ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยอายุก็จะยืน ขอให้อายุยืน กี่ปีอะ นั้นบอกว่าอายุยืนหมื่นปี เป็นไปไม่ได้ผลอาจจะตามสนองกับ พฤติกรรมสุขภาพพฤติกรรมด้านพุทธ นิสัย เข้าใจไหม พฤติกรรมด้านจิตพิสัย พฤติกรรมด้าน ทักษะพิสัย นะพฤติกรรมทั้งสามด้านนี้ เอาให้คำจำกัดความได้ไหม ตาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว ให้เราไปหาคำจำกัดความคำว่าพุทธพิสัย เจตพิสัยทักษะพิสัย นะ ฝากเป็นการบ้าน สไลด์สไลด์การบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวดูก่อน สไลด์การบ้านก็อยู่ตรงนี้แหละ ความหมายของคำว่าพุทธิพิสัย เจตพิสัยแล้วก็ทักษะพิสัยนะ กูหาสไลด์ไม่เจอแล้วที่เพิ่มเติม อ่าขอเวลา ตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวใบงานเราไม่มี อ่าอันนี้เป็นใบงานนะ พฤติกรรมสุขภาพ ใบงานพฤติกรรมการป้องกันโรค พฤติกรรม เมื่อเจ็บป่วยพฤติกรรมการเจ็บป่วย ให้นักเรียนไป หาคำตอบมา อ่าก่อนจาก มีภาพเก่าให้นักเรียนดูอยากให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง นะการเล่นการอะไรเป็นพฤติกรรมสุขภาพหมด นะการเล่นการเรียนนะ การเล่นการเรียนต่างๆก็เป็นพฤติกรรมสุขภาพหมดไม่ว่าจะเล่นฟุตบอลตะกร้อวอลเลย์บอลแบดมินตัน นะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ อ่ะพอสรุปได้ว่าวันนี้ นะครูอยากจะบอกให้นักเรียนเนี่ย ไปปฏิบัติตน นะเพื่อสุขภาพ คือไปจัดตาราง ตารางอะไร ไปจัดตาราง การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพ อ้าว <coughs> ตารางเช้าตื่นนอนมาทำอะไรบ้าง ตื่นนอนมาทำอะไร บางคนตั้งแต่พอตื่นที่นอนมาก็ ไม่ใช่หลับต่อ ตื่นที่นอนมาทำไงตื่นนอนมาก็ ล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำทำกิจวัตรส่วนตัว นะแล้วก็ อาจจะหนึ่งทานอาหารเช้าเพื่อสุขภาพ นะ แล้วก็ มาโรงเรียนพอมาโรงเรียนก็ปฏิบัติเพื่อสุขภาพ จัดการเรียนการสอนการออกกำลังกายในชั่วโมงพละ นะพอกลับบ้านไป ทำอะไร อาอาบน้ำ หรือเช้ามาไม่ได้แปรงฟัน ก่อนนอนแปรงฟันไหม แปรงฟัน นะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตนในเรื่องของความสะอาดนี่สามารถป้องกันสุขภาพได้ ครับ อ่าทีนี้ให้นักเรียนฝาก สามข้อเมื่อกี้นี้ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกเพื่อสุขภาพทางด้าน พุทธ พุทธิสัยจิตพิสัยแล้วก็ ทักษะพิสัย นะให้ไปดูมาสามอย่างนะครับ พบกันในสัปดาห์หน้า